สวัสดีครับ เอฟ ซี น้าสิงโตทุกท่านเลยนะครับ วันนี้น้าสิงโตก็จะมีอะไรแปลกๆมาอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับ ก็อยากจะ ให้ทำแข้งน้ำมันเครื่องนะครับ กับตัวเจ้าตัวเครื่อง เจ็ด เค นะครับ ก็เครื่องตัวนี้ก็เอาไว้สำหรับวิ่งในในในคลองในน้ำนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นเครื่องที่แรงแรงมากเลยนะครับ ก็ทีนี้ เอฟ ซี เขาอยากจะได้แข้ง แข้งน้ำมันใหม่นะครับ ที่มันเป็นอลูมิเนียมนะครับ ทีแรกนะก็ไม่เข้าใจว่าแข้งเดิมมันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะครับ แต่ความจำนงเขาบอกว่านะครับ ผมอยากรู้จังเลยครับว่าถ้าเกิดเป็นอลูมิเนียมเนี่ยมันจะมีความเบาลงสักกี่กี่ขีดครับนายตัวว่าอืมอย่างนี้น่าสน ก็เลยรับปากรับคำทำให้นะครับโอ้โหแต่พอรับปากรับคำเสร็จปุ๊บเนี่ยลองมาทำแล้วเนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือนะที่โตเนี่ยมันจะเป็นไม่ได้มีตัวโค้งตัวอะไรลำบาก ที่เข้าโค้งได้ลำบากมากนะครับ แต่ก็ลองผิดลองถูกไปเยอะครับ ไปครับ ไปรับชมกันเลยครับว่านายตัวทำอะไรบ้าง ไปครับ ครับท่านผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างครับกับการทำแข้งเรือของน้าสิงโตนะครับ ก็เป็นเรือ เจ็ด เค นะครับ ก็มาทำการเหมือนไล่เบาอะประมาณนั้นนะเหมือนไล่เบาอะอันเนี้ยมันก็จะเป็นแข้งเดิมนะครับ เนี่ยหนักมากเลยเนี่ยหนักเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชั่งดูเอาไว้ก่อนเลยนะครับ ก่อนทำหลังทำยังไงอ่ะเดี๋ยวชั่งดูกันไปเลยว่าเท่าไหร่ นี่กิโลไอ้หนูกิโลลูก กิโลเนี่ยกิโลกิโลอ่านอ่านกิโล
สามโลครับ
อ่าอันเนี้ยอันเนี้ยนะอันเนี้ยคือเป็นแข็งอ่างเดิมใช่ไหมอ่างเดิมของ เจ็ด เค ใช่ไหมมันก็หนักสามโลฟ้าเลยนะโอ้โหโคตรหนักอะแต่ถ้าเราสามารถ ทำให้มันลดไปสักครึ่งหนึ่งไง ครึ่งหนึ่งสำหรับเรือเนี่ยมันโคตรเท่เลยนะโอ้โห อ่ะเอาแข็งที่เราทำเสร็จมาบาดๆมาสิ อืม ไงนี่ นี่ไงภูมิใจนำเหนอไปเลยแข้งอลูมิเนียมนะครับสร้างมากระมือนะแหมใช้เวลาทำอยู่ประมาณสองวันเลยนะเหนื่อยมากเลยฝ่าจะปฏิปต่อได้นะก็ค่อนข้างดูดีดูดีดูดีอันแรกเลยนะอันแรกอันแรกแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเบาแค่ไหนเบาจริงหรือเปล่าน้าสิงโตแม่งโม้เปล่าวะ มามาดูช่างดูอ่ะช่าง อ่ะกิโลหนู
โลเก้าขีดครับผม
หนึ่งโลเก้าขีดอันนั้นเท่าไหร่
สามโลครับ
สามโลโอ้โห นี่ หายไปโลเศษเป็นยังไงสายเรือต้องรู้นะว่าโลเศษมีผลนะแล้วเราดูข้อกันด้วยนี่เดี๋ยวข้อมาก่อนนี่นี่ ข้อเข้าไปนี่อ้าวเยี่ยมไม่เข้าแล้วอ้าวเอาเข้า นี่เป็นไง ก็เท่กล้องมาแพนดู อืม เป็นยังไงเฟี้ยว นะเอาผ่านมาทางนู้น อ่า อ่าเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมแล้ว เอฟ ซี นั้นตัวทุกท่านเลยนะครับก็เป็นการไล่เบาแบบทุลักทุเลนิดหน่อยก็แต่ก็เสร็จมาสมบูรณ์แบบกับเจ้าตัวอ่าง เจ็ด เค เจ็ด เค นะครับคือเป็นอ่างเหล็กนะครับก็เราทำการทำเป็นอ่างอลูมิเนียมนะครับตัวนี้ถ้าใช้สวยสาดสวยเนี่ยเอาไปได้ได้ด้วยนะได้สีแดงสีทองสีฟ้าสวยงามแน่ๆเลยนะครับก็วันนี้ให้โตไปก่อนนะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดฝากกดติดตามให้น้าสิงโตด้วยนะครับเดี๋ยวน้าสิงโตจะมีคลิปแปลกๆแปลกๆแบบนี้แหละเนี่ยสายเรือเขาก็มาอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเจอคลิปต่อไปครับวันนี้ให้โตไปก่อนสวัสดีครับ นะครับ